ครับ เดี๋ยวพ่อตามไปรับเดินไปเลย สวัสดีครับวันนี้ภูมิพาทุกคนมาพี่ออมพามาดูซากุระใช่ไหม ที่หน่วยจัดการต้นน้ำใช่ไหม
เพิ่งตื่น
หงาวนะครับ หรือว่าอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะนี่นะครับ
รองเท้า
คนเยอะเลยดอกสวยมากเลยนะนี่นะครับบรรยากาศ สวยงามมาก อ๋อยายงตื่นแล้วตอนนี้ภูมิตื่นแล้ว นี่ตอนนี้ยายงกับอุ้ยนะครับ มาด้วยนะพี่ออมอยู่ข้างบนใช่ไหม ยายงจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นะครับ
เปิดใส่ในกระติกท่านของเปิดเด้อ
ว้า ตอนนี้ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ ตรงนี้นะ ก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ตรงนี้ว่า สุขภาพมันแข็งแรงไหมช่วงนี้นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ตอนนี้นะพี่ออมกับน้องภูมิไปข้างบนแล้วนะครับ ตรงนี้ระยะทางขึ้นมาเมื่อกี้เต็มไปด้วยต้นซากุระเลยนะเหมือนเขาเป็นแปลงเลยเนาะ นะครับใครจะมาเที่ยวช่วงนี้แนะนำเลยนะครับ สวยมาก อุ้ยเดินไหวไหม <laughs> ว้าวท้องฟ้าสวยมากนะครับ นะครับนี่นะครับ สวยไหมภูมิ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ถ่ายรูปกันก่อนเนาะ คุยพักตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ดอกพญาเสือโคร่งเต็มดอยเลย ภูมิไปไหนมา เรียกมาเหรอเอาไปอุ้ยไปนั่งก่อนไปอุ้ยไปนั่งพักข้างบนนี้ก่อน อ่ะภูมิยิ้มก่อน ซากุระอยู่ไหนนะซากุระ ใช่ไหมพญาเสือโคร่งใช่ไหมสีอะไรอ่ะ สีชมพูนะ นี่ตอนนี้มีสตรอเบอรี่ขายด้วยสตรอเบอรี่กล่องเท่าไหร่ครับ150ใช่ไหม ภูมิใหญ่ไหม
ใหญ่มากเนาะเท่าไข่เลยเนาะ
ว้าวนะครับนี่นะ ว้าว
เอาลูกใหญ่ๆมาโชว์หน่อย
ลูกใหญ่มากเลยนะครับนี่นะแม่ กินเลยครับแม่อุ้ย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 ไหวกินเลยครับ นี่ทั้งสองกล่องนะ
จมอ่ะใหญ่ๆ
น้องบอกว่าถ้าพี่เอา3กล่องให้กล่องละ100เมื่อกี้
น่ะ โอ้ ถ้าแม่ถ้าเอาสามกล่องเอาตามได้ไหมเอากล่องทีหลัง
ได้ครับน่าจะอยู่นั่นนะ
เราว่าขอให้
ลูกใหญ่ไหมเจี๊ยบ
ลูกอันเนี้ยลูก
หยิบลูกเล็กมากิน
อันเนี้ยลูกใหญ่
ใหญ่อันนี้ลูกใหญ่
แม่กินเลยครับลูกใหญ่มาก น้องก็ปลูกเองเนาะ
อิ่มแล้วกินสาม
แต่หวานนะ
อ่ะจับลูกจับลูก
ลูกแล้วสามลูกก็อิ่มแล้ว
หวานหวาน
ฮะ
ลูกใหญ่ของน้องภูมิลูกใหญ่ของน้องภูมิต่อ
ของน้องภูมิเหรอน้องภูมิเอาเลยลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆ